ครับการชื่นชมอัตลักษณ์ท้องถิ่นของไทยผ่านความงามของผ้าไทยถือเป็นกิจกรรมที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ต้องการให้ต่างชาติได้รู้จักเมืองไทยในมุมต่างๆ อีกทั้งยังเป็นการช่วยผลักดันการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่ง ซึ่งที่จังหวัดลพบุรีครับก็จัดการประกวดผ้าไทยพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดเพื่อเฟ้นหาผู้ชนะส่งเข้าประกวดต่อในระดับภาคด้วยครับ นางสุวัจจีสิริปัญโยครับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรีท่านเป็นประธานประชุมคณะกรรมการพิจารณาการกรองการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีนะครับได้จัดการประกวดขึ้นเพื่อสืบสานอนุรักษ์และก็ปลุกกระแสผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากลพร้อมดึงรายได้เข้าสู่ชุมชนเสริมสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากโดยมีผ้าไทยส่งเข้าประกวดจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผืนนะครับแล้วก็มีหัตถกรรมส่งเข้าประกวดอีก สิบสาม ชิ้นมีแต่ผ้าลายสวยๆทั้งนั้นเลยครับ และจากการพิจารณาคัดเลือกของคณะกรรมการเนี่ยเขาได้คัดเลือกประเภทผ้าจำนวน ห้าสิบสี่ ผืนงานหัตถกรรมจำนวน สี่ ชิ้นของจังหวัดลพบุรีเพื่อส่งเข้าประกวดต่อในระดับภาคต่อไปนะครับ